สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว novel เรื่องแผนกอบกู้ชีวิตวัยรุ่นของนายมืดมน เป็นของสำนักพิมพ์ฟีนิกซ์นะครับ ออกมาด้วยกันทั้งหมด สอง เล่มแล้วนะ แต่ว่าในมือผมเนี่ยมีอยู่เล่มหนึ่งนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้ถ้าเป็นราคาเล่มปกตินะครับ มันจะอยู่ที่ สามร้อยห้า บาท แต่ถ้าเกิดเป็นเล่มพิเศษนะที่มีเรื่องสั้นแถมมาเนี่ย ราคามันจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ พูดง่ายๆคือสำหรับเรื่องสั้นนะครับที่คุณเห็นเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะ คุ้มไม่คุ้มก็อยู่ที่การตัดสินใจนะครับผม ซึ่งสำหรับเรื่องแผนกอบกู้ชีวิตวัยรุ่นของนายมืดมนน่ะ มันจะเป็นเรื่องราวของพระเอกที่มีชื่อว่า
นิฮามะ ชินอิจิโร่ ตัวของนิฮามะ ชินอิจิโร่เขาเป็นนักเรียนที่มืดมน
เป็นพวกเล่นเกม เป็นพวกระดับต่ำๆในห้องเรียนนะ ชีวิตของเขาเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลย ไม่มีใครคบ ไม่มีเพื่อน ทำตัวเงียบๆไม่สุงสิงกับใครไปวันๆนะครับ จนกระทั่งเรียนจบแต่ว่าชีวิตในวัยรุ่นของเขานะครับ มีสิ่งที่เป็นความทรงจำที่งดงามอยู่ครั้งหนึ่ง คือตอนที่เขาไปทำหน้าที่บรรณารักษ์ห้องสมุดนะ กับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสาวสวยที่สุดในโรงเรียน มีชื่อว่าชิโจอินฮารุกะ นะครับ คือคนนี้นะครับนี่คือพระเอกกับนางเอกนะต้องบอกก่อนนะ เพียงแต่ว่าตอนที่นางเอกเนี่ยเข้ามาทักพระเอกใช่ไหมเพื่อถามว่าหนังสือ light novel อะไรน่าอ่านเนี่ยพระเอกก็ตอบไป แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยเพราะเวลานางเอกจะเข้ามาคุยด้วยเนี่ยพระเอกก็ไม่กล้าคุยด้วย
มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองจบลงแค่นั้น
แล้วเวลาก็ผ่านไปประมาณสิบปีหลังจากเรียนจบ พระเอกเนี่ยไปทำงานในบริษัทนรก
เป็นบริษัทที่ใช้แรงงานเขาไม่มีวันหยุดจนกระทั่งเสียชีวิต
ก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขาคิดถึงความทรงจำสุดท้ายที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ประทับใจที่สุดในชีวิตของเขา คือเป็นความทรงจำเกี่ยวกับนางเอกนะครับ คือการดูรูปนางเอกก่อนแล้วตาย ก่อนที่เขาจะรู้สึกตัวแล้วฟื้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่งในตอนม.ปลายเป็นเหตุการณ์หลังจากที่เขาแนะนำโนเวลให้กับนางเอกเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เขาพบก็คือแม่ของเขายังมีชีวิตอยู่ ต้องบอกก่อนนะว่าพอหลังจากจบม.ปลายเขาไปทำงานในบริษัทนรกใช่ไหมแม่ของเขาก็เป็นห่วงเขาจนกระทั่งเสียชีวิตไป มันเลยทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก น้องสาวคนเดียวก็เลยโกรธไม่พอใจเขา มันก็เลยทำให้เขากับน้องเนี่ยเข้าหน้ากันไม่ติดนะครับ พูดง่ายๆคือบ้านแตกสลายขาดไป เขาก็เลยใช้ชีวิตที่ทำแต่งงานโดนกดขี่ดูถูกแล้วก็โดนใช้แรงงานจนตาย เมื่อเขาย้อนกลับมาที่เจอแม่เขาก็ดีใจแม่ก็แปลกใจนิดหน่อยว่าทำไมลูกเนี่ยถึงได้ทำตัวแบบคิดถึงแม่ขนาดนั้นรักแม่ขนาดนั้นใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วทีนี้พอเขาไปเรียนนะครับผมวันเรียนวันแรกเนี่ยนางเอกก็มาทักใช่ไหมเขาก็ดีใจนะครับผมแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะว่าชีวิตเก่าๆเนี่ยมันเป็นชีวิตที่ไม่ดี มันเป็นชีวิตที่ทำให้เขามีความรู้สึกว่ามันกลับไปเนี่ยต้องมืดมนแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการทำงาน เขาก็เลยตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับเปลี่ยนแปลงทั้งกิริยาคำพูดใช่ไหมมันก็เลยทำให้เขาดูสดใสนะถึงแม้ว่านางเอกจะพูดกับเขานิดหน่อยใช่ไหมก็รู้ว่าเออเขาเปลี่ยนไปเป็นการทำให้เธอรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แตกต่างไปจากเดิม แต่สิ่งที่พระเอกจะแก้ไขอีกอย่างนึงก็คือตัวของนางเอก เพราะว่านางเอกก็มีเรื่องเศร้า พระเอกเนี่ยจะเสียชีวิตประมาณสักอายุยี่สิบกว่าๆเกือบสามสิบใช่ไหม ในขณะที่ตัวนางเอกเนี่ยจะเสียชีวิตประมาณอายุยี่สิบห้าครับถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเพราะว่านางเอกเนี่ยเป็นคนที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์ไม่ทันโลกไม่เคยคิดร้ายกับใครแต่จะโดนคนกลั่นแกล้งพูดง่ายๆคือเธอไม่คิดว่าการที่เธอสวยเธอทำอะไรดีเนี่ยเป็นความผิดแต่คนมาหมั่นไส้เธอคนมาเห็นว่าเธอเนี่ยประจบเอาใจเจ้านายอะไรประมาณนี้ใช่ไหมมันเลยจะทำให้ตรงนี้นางเอกไม่รับรู้แล้วก็เก็บกดปัญหานี้จนกระทั่งฆ่าตัวตายต้องบอกก่อนนะว่านางเอกนะเป็นตระกูลที่ใหญ่นะครับคือเป็นเจ้าของธุรกิจสิ่มพิมพ์เพียงแต่ว่าบริษัทพ่อมีปัญหาแล้วเธอก็เลือกที่จะไปทำงานที่อื่นนะเพราะว่าเธอเนี่ยไม่อยากใช้เส้นพ่อใช่ไหมมันก็เลยทำให้เธอต้องไปเข้ากับสังคมที่ไม่ดีพูดง่ายคือจะมีคนมากระแนะกระแหนดูถูกเหยียดหยามเธอจนกระทั่งเธอฆ่าตัวตาย อันนี้เป็นสิ่งที่พระเอกพยายามปรับเปลี่ยนให้กับนางเอกพูดง่ายๆคือเขาพยายามสอนภูมิกั้นคำตรงนี้นะมันก็จะมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นเช่นนางเอกกำลังโดนคนรังแกที่เป็นผู้หญิงที่มาจากต่างห้องเนี่ยมาดูถูกนางเอกว่าทำตัวล้านผู้ชายบ้างทำตัวสวยเพื่อที่จะหลอกลวงผู้ชายอะไรประมาณนี้มาพระเอกก็เคยเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้มันก็ทำให้นางเอกประทับใจถึงถึงความเปลี่ยนแปลงของนางเอกด้วยแน่นอนว่าระหว่างนั้นพระเอกกับนางเอกก็จะมีการพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์กันและอีกคนนึงนะครับที่แปลกใจกับการเปลี่ยนแปลงของพระเอกก็คือตัวน้องสาวเพราะว่าตัวน้องสาวเนี่ยจะเห็นว่าพี่เป็นโอโตคุใช่ไหมแล้ววันที่แม่ทำงานเนี่ยอยู่ๆพี่ก็มาทำกับข้าวให้แล้วก็ทำให้น้องกินแล้วก็ทำอร่อยด้วยต้องบอกก่อนนะว่าในสมัยที่พระเอกต้องอยู่คนเดียวเนี่ยเขาก็ฝึกทำอาหารทำกินเองคนเดียวใช่ไหมมันก็เลยทำให้เขามี skill ตรงนี้มันก็เลยทำให้น้องสาวเนี่ยประทับใจในตัวพี่ชายเห็นพี่ชายเปลี่ยนไปแล้วก็มีการพูดคุยพี่ชายก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาประทับใจผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงที่แอบปลื้มประมาณว่าเป็นไอดอลอะไรประมาณนี้เขาก็เลยอยากปรับปรุงตัวเองเพื่อที่อยู่ใกล้ชิดเธอเพื่อที่จะเป็นเพื่อนกับเธอแต่ตรงนี้ใช่ไหมน้องสาวกลับรู้เลยว่าตัวพี่ชายนะครับหลงรักผู้หญิงคนนั้นเพียงแต่ตัวพี่ยังไม่รู้มันก็เลยทำให้น้องสาวเนี่ยให้กำลังใจแล้วก็สนิทสนมกับพี่นะครับคืออาจจะให้คำแนะนำปรึกษาอะไรเรื่อยๆใช่ไหมมันก็เลยทำให้ตัวพี่น้องเนี่ยสนิทกันเป็นการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของพระเอกกับน้องสาวที่มันดีขึ้นแล้วพระเอกเนี่ยก็อยากจะดีขึ้นในทุกอย่างเขาเนี่ยที่ไม่เคยเรียนมหาลัยใช่ไหมก็คิดว่าเออถ้าเกิดเขาตั้งใจเรียนเขาเรียนมหาลัยเขาก็จะได้ไปทำงานบริษัทดีๆพูดง่ายๆคือเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงอนาคตไม่ต้องไปทำงานในบริษัทนรกนั่นใช่ไหมมันก็เลยทำให้พระเอกตั้งใจเรียนพอพระเอกตั้งใจเรียนปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้คะแนนเขาดีขึ้นพูดง่ายๆคือสามารถติดอันดับสิบของชั้นปีได้ทีนี้มันก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพวกสายนักกีฬาใช่ไหมประเภทเล่นกีฬาเนี่ยมันก็ไม่ถนัดเรื่องเกี่ยวกับการเรียนใช่ไหมก็เลยโดนอาจารย์ดุเวลาไม่สนใจใช่ไหมก็เลยบอกว่าเออเธอนะครับจดทุกอย่างอย่างที่อาจารย์บอกทั้งที่ไม่สนใจใช่ไหมก็ได้ทำการขอสมุดโน้ตคนอื่นๆเพื่อที่จะคัดลอกไปให้อาจารย์ดูแต่ปรากฏว่าไม่มีใครกล้าให้ดูเพราะว่าไม่ได้จดละเอียดมากมายพระเอกก็เลยเอาไปให้ดูเพราะว่าเขาจดละเอียดใช่ไหมมันก็เลยทำให้ตัวเพื่อนที่เป็นสายนักกีฬาคนนี้นะครับเห็นแล้วก็เออประทับใจแล้วมันก็เลยทำให้ใครๆรู้ว่าพระเอกเนี่ยจดอะไรเป็นระเบียบต้องบอกก่อนว่าตรงนี้พระเอกได้ประสบการณ์จากการทำงานมามันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเอาหลายๆอย่างจากการทำงานมาปรับใช้ถึงแม้บริษัทจะนรกก็ตามนะแต่ว่าเขาก็ได้ skill การทำงานมาแล้วทีเนี้ยมันก็จะมีหลายเรื่องครับที่ทำให้พระเอกเนี่ยมันดูดีขึ้นในสายตาคนอื่นนะคือยกระดับขึ้นมาจากว่าเป็นชนชั้นล่างเนี่ยกลายเป็นชนชั้นกลางเพราะเรียนเก่งนะครับ หน้าตาถึงแม้ว่าจะธรรมดาแต่แต่งตัวก็ดูดีนะถ้าเกิดแต่งตัวนะมันก็เลยทำให้มีบางคนอิจฉาและคนไม่พอใจซึ่งผลจากการที่พระเอกนะเรียนเก่งเนี่ยมันก็ทำให้นางเอกมาติวกับพระเอกด้วยต้องบอกก่อนว่านางเอกเป็นคนที่เรียนเก่งนะเพียงแต่ว่าเกรดเธอตกไปเพราะว่าช่วงนี้เธออ่าน light novel มากเกินไปพ่อก็เลยสั่งห้ามพระเอกก็เลยติวให้นางเอกมันก็เลยทำให้พระเอกกับนางเอกใกล้ชิดกันมันก็ทำให้รู้ว่านางเอกเนี่ยก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะเป็นคนแบบพระเอกต้องบอกก่อนนะว่าการที่นางเอกมองพระเอกตรงนี้คือเห็นพระเอกเปลี่ยนแปลงตัวเองเธอก็อยากจะเอาตามยังไม่ได้มีความรู้สึกอะไรนะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้เฉลยอะไรมากมายในขณะที่พระเอกก็ช่วยเหลือนางเอกเพราะเขาประทับใจนางเอกถือว่าเป็นไอดอลใช่ไหมก็อยากให้เธอเรียนเก่งอะไรประมาณนี้ด้วยมันก็เลยทำให้คู่ติวหนังสือกันแล้วก็ใกล้ชิดกันมันก็เลยทำให้พระเอกเนี่ยรับรู้ว่านางเอกเนี่ยอยากใช้ชีวิตในวัยเรียนอย่างสนุกสนานก็คือทำทุกอย่างอย่างให้มันดีที่สุดนะครับเป็นความทรงจำของเธอใช่ไหมพระเอกก็เลยช่วยเหลือแล้วพอมาถึงงานเทศกาลโรงเรียนในห้องเนี่ยมันไม่สามารถสรุปได้เพราะแต่ละคนนะครับก็พยายามโบยกันไปโบยกันมามันก็เลยทำให้ข้อสรุปเนี่ยไม่มีสักทีจนกระทั่งนะพระเอกก็เลยเสนอนะครับสิ่งที่เขาอยากทำนะครับเพื่อให้นางเอกสนุกก็คือการทำทาโกยากิซึ่งเป็น skill ที่เขามีใช่ไหมแล้วก็อุปกรณ์ก็เลยมาทำให้ทุกคนดูมันก็เลยทำให้ทุกคนยอมรับนะครับแล้วนางเอกก็มาชิมด้วยแล้วในการที่ทดลองทำใช่ไหมก็จะมีการเลือกหัวหน้าฝ่ายทำอาหารนางเอกก็เลยเสนอตัวเพราะปกติเธอจะไม่กล้าทำอะไรพวกนี้ไม่อยากเป็นจุดเด่นให้คนไม่พอใจแต่พอเห็นพระเอกเปลี่ยนแปลงตัวเองเธอก็เลยอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยมันก็เลยทำให้เอกเสนอตัวนะครับก็เลยไปทำอาหารโชว์แล้วก็ให้พระเอกชิมโดยการป้อนนะมันก็ทำให้ชายหนุ่มทั้งหลายเนี่ยอิจฉานะครับผมในขณะที่พระเอกเนี่ยพอกลายเป็นพ่องานใช่ไหมคนนี้ก็เหมือนจะเป็นกรรมการประจำห้องใช่ไหมก็โยนหน้าที่มาให้พระเอกจัดการละกันเพราะพระเอกเก่งกว่าพระเอกก็เลยจัดการงานทุกสิ่งทุกอย่างตามประสบการณ์ที่เขาเคยทำงานมามันก็เลยทำให้เขานะครับรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างนะจนเขากลายเป็นพ่องานไปนะครับผมแน่นอนว่าตัวของหัวหน้ากิจกรรมเนี่ยก็ช่วยเหลือด้วยนะเพียงแต่ว่าก็จะกลายเป็นผู้ช่วยไปแทนเพราะพระเอกมีประสบการณ์มากกว่าแล้วพระเอกก็สามารถผลักดันให้งานโรงเรียนเนี่ยมันพัฒนาไปได้โดยมีเป้าหมายว่าจะเป็นอันดับหนึ่งของห้องที่เกี่ยวกับร้านค้าเพื่อง่ายคือทำรายได้มันเป็นการกระตุ้นทำให้ทุกคนมีไฟในการจัดงานโรงเรียนขึ้นแน่นอนว่ามันก็จะมีชายหนุ่มอีกคนนึงนะซึ่งไม่พอใจเป็นพวกชนชั้นกลางที่เห็นพระเอกเด่นก็ไม่พอใจก็เลยไปเอาสาวอีกห้องนึงเนี่ยมาหลอกพระเอกว่าจะมาสารภาพรักแล้วก็จะมาเยาะเย้ยใช่ไหมเพียงแต่ว่าก่อนที่พระเอกจะพูดอะไรไปเนี่ยพวกนั้นก็หัวเราะเยาะออกมาก่อนแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือตัวนางเอกเดินมาพอดีแล้วก็ชวนพระเอกไปมันเลยทำให้พวกนั้นตกใจเพราะต้องบอกก่อนนะครับนางเอกเนี่ยเป็นระดับดาวโรงเรียนนะพูดง่ายคือเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโรงเรียนเป็นพวก perfect นะครับเป็นคุณหนูแต่ก็มีคนอิจฉาเธอนะ คือเป็นพูดง่ายคือเป็นคนที่สวยมากแต่ว่ามีคนอิจฉาเธอและเธอก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้เธอก็เลยไม่ค่อยรับรู้เรื่องพวกนี้เธอเป็นพวก innocent ใสซื่อบริสุทธิ์เลยไม่ค่อยรับรู้เรื่องพวกนี้ไม่ค่อยรับรู้เรื่องความรักไม่ค่อยรับรู้ว่ามีคนคิดร้ายมีคนอิจฉาพวกนี้ไง
พอเธอที่มีหน้าที่ต้องไปซื้อของที่ใช้ในการออกร้านกับพระเอกมาพาพระเอกไปมันก็เลยทำให้คนพวกนี้รู้สึกอิจฉารู้สึกเจ็บใจ
แล้วมันก็จะมาถึงกิจกรรมที่พระเอกเนี่ยพยายามแก้ปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆใช่ไหมทำให้กิจกรรมงานโรงเรียนเนี่ยมันสามารถผ่านไปได้เพราะกิจกรรมที่พระเอกเสนอเนี่ยมันเป็นคาเฟ่ทาโกยากิใช่ไหมมันก็จะมีการแต่งชุดยูกาตะซึ่งนางเอกก็แต่งชุดยูกาตะมาแต่ว่าในช่วงที่ยังไม่ถึงเวรที่ต้องไปประจำร้านใช่ไหมคนที่เป็นผู้ช่วยหรือสาวแว่นคนนี้แม่ก็เสนอให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยไปเดินโปรโมทแล้วกันก็มีการถือป้ายมาพระเอกก็ได้เดินกับนางเอกเนี่ยในชุดยูกาตะพูดง่ายคือเป็นการเดินเที่ยวงานที่พระเอกใฝ่ฝันก็คือได้เดทกับนางเอกแล้วกันนะเพียงแต่ว่านางเอกก็ไม่รู้สึกอะไรพระเอกก็รู้สึกได้เดทก็จะมีการไปดูท้องฟ้าจำลองอะไรพวกนี้นะคือเป็นการเที่ยวกิจกรรมงานโรงเรียนกับนางเอกนะครับผมอันนี้คือเป็นสิ่งที่พระเอกได้นะครับแน่นอนว่ามันก็จะมาถึงเวรที่พระเอกต้องทำทาโกยากิขายใช่ไหมแต่ปรากฏว่าพนักงานผู้ชายสามคนเนี่ยกลับไปกินแป้งทาโกยากิจนท้องเสียเป็นแป้งที่เสียไงไปกินก็ท้องเสียมันก็เลยทำให้งาน overload นะครับตรงนี้มันก็เลยทำให้กะของพระเอกเนี่ยคนน้อยพระเอกก็ตั้งใจทำงานอย่างสุดแรงนะครับผมในขณะที่นางเอกก็ช่วยนะเพราะนางเอกก็อยู่กะด้วยกันกะนี้ก็จะมีสาวแว่นเมื่อกี้ด้วยนะแล้วก็จะมีสาวนักกีฬาด้วยสาวนักกีฬาเนี่ยก็อยู่กะเดียวกันพูดง่ายๆคือก็จะมีอยู่ประมาณสี่คนเนี่ยก็คือช่วยกันทำงานนะครับจนเหนื่อยนะครับสามารถรับรองออเดอร์สามารถทำอะไรให้เสร็จจนกระทั่งห้องของพระเอกเนี่ยสามารถเป็นอันดับหนึ่งของสายการค้าได้แต่ว่าในระหว่างที่ทุกคนกำลังฉลองชัยชนะให้แม่ พระเอกนะครับซึ่งทำงานมาเหนื่อยก็เผลอหลับไปนะครับพอรู้สึกตัวอีกทีนึงเนี่ยตื่นขึ้นมาก็ปรากฏว่าตัวนางเอกเนี่ยให้นอนหนุนตักนะครับตอนแรกเขาก็งงๆใช่ไหมก่อนที่จะรู้สึกตัวนะครับผมแน่นอนนะครับในเวลานี้เขาก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าความรู้สึกที่แท้จริงของเขาที่มีต่อนางเอกนะมันไม่ใช่ความรู้สึกชื่นชมแบบไอดอลแต่มันเป็นความรู้สึกรักพูดง่ายๆคือเขาแอบรักนางเอกมาตั้งแต่สมัยม.ปลายเมื่อสิบปีที่แล้วจนกระทั่งตายแล้วก็ฟื้นกลับมาใหม่ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาจะปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นเพื่อที่จะเป็นคนรักของนางเอกให้ได้นะครับผมอันนี้นี่คือสิ่งที่พระเอกต้องการ ส่วนเรื่องสั้นนะครับผมมันก็จะมีเรือสามตอนนะตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นความรู้สึกของนางเอกนะครับตอนแรกที่อ่านพวกนิยาย light novel แบบพวก love comedy เนี่ยเธอก็ไม่รู้สึกอะไรนะครับแต่พอใกล้ชิดพระเอกขึ้นเรื่อยๆนะครับช่วงหลังเนี่ยเธอก็จะเริ่มอินกับพวกตัวนางเอกนะครับความรู้สึกรักของตัวละครพวกนี้มันทำให้เธอรู้สึกแปลกๆไปนะครับบางทีก็รู้สึกถึงพระเอกอะไรประมาณนี้ไหมเธอก็พยายามหักห้ามใจแล้วก็บอกว่าจะไม่มีการพูดคุยเรื่อง light novel แนวรักเนี่ยกับพระเอกเอง ส่วนตอนที่สองนะครับก็จะเป็นตอนใส่ยูกาตะให้แม่นางเอกก็ใส่ชุดยูกาตะมาอย่างที่ผมบอกไงเพียงแต่ว่าชุดยูกาตะที่พระเอกหาให้เนี่ยมันจะเป็นพวกเช่ามาเพียงแต่ว่าบ้านนางเอกในบ้านรวยใช่ไหมแม่ก็เลยเอาชุดยูกาตะมาให้แล้วนางเอกก็ใส่นะครับ
แม่นางเอกก็ถามว่าใส่ไปให้ใครดูนางเอกก็คิดถึงหน้าพระเอกนะครับแล้วพอได้รับความชมจากพระเอกเธอก็หน้าแดงดีใจ
มันก็เป็นการพัฒนาความรู้สึกของพระเอกกับนางเอกนะในเรื่องสั้นนะครับผมส่วนตอนที่สามเนี่ยก็จะเป็นตอนที่พระเอกกับนางเอกเนี่ยไปเดินช้อนปลากันใช่ไหมพูดง่ายๆคือเทศกาลงานเรียนก็จะมีพวกช้อนปลาไหมนางเอกเนี่ยไม่ระวังนะครับน้ำมันกระเด็นมาเนี่ยทำให้เสื้อเปียกครับชุดยูกาตะมันบางนะครับก็เห็นพวกสายบาเซียพวกนี้มาแล้วก็หน้าอกที่ใหญ่โตประมาณนะครับผมพระเอกเลยต้องรีบเอาเสื้อคลุมนะครับผมนางเอกตอนแรกก็ไม่รู้สึกตัวมาก่อนที่พระเอกจะบอกก็เลยรู้สึกตัวครับก็มีการไปหาที่ที่ปลอดเขาแล้วก็เช็ดตัวมาพอเช็ดเสร็จแล้วนางเอกก็จะให้พระเอกดูว่าเช็ดแห้งอย่างพระเอกก็บอกว่ามันไม่ควรจะพูดอย่างนี้ไหมนางเอกก็พูดว่าเพราะเป็นพระเอกไงก็เลยพูดได้เพราะว่าเป็นคนที่รู้จักกันสนิทกัน เพราะนางเอกเนี่ยยังมองพระเอกเป็นเพื่อนนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกใช่ไหม ซึ่งพระเอกก็มีความรู้สึกบอกนางเอกเนี่ยไม่ระวังตัวอะไรนะเรื่องพวกนี้ใช่ไหมสำหรับเล่มหนึ่งมันก็จบประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องแผนกอบกู้ชีวิตวัยรุ่นของนายมืดมนต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องแผนกอบกู้ชีวิตของนายมืดมนใช่ไหมมันก็จะคล้ายๆกับหลายเรื่องนะที่เคยอ่านคือตัวพระเอกเนี่ยย้อนเวลามาแก้ไขความผิดพลาดในอดีตนะครับผมจากที่เคยเห็นจากหลายเรื่องนะเท่าที่โด่งดังก็คือย้อนเวลารีเมคชีวิตนะครับผมเรื่องนั้นก็คล้ายๆกันนะเพียงแต่ว่าพระเอกเนี่ยย้อนกลับมาใช่ไหมเรื่องนี้ก็เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะมีจุดแตกต่างกันนิดนึงก็คือว่าเรื่องนั้นเนี่ยพระเอกจะย้อนกลับไปเพื่อที่จะไปเรียนมหาลัยแต่ว่าอันนี้เป็นม.ปลายนะมันจะแตกต่างกันตรงนี้มันก็เลยทำให้ความสนุกและอารมณ์มันแตกต่างกัน
ก็คือเรื่องนั้นจะเป็นอารมณ์สมัยมหาลัยมี service หน่อย ส่วนเรื่องนี้จะเป็นสมัยม.ปลายไม่มี service นะครับ
ตัวบุคลิกของพระเอกเนี่ยก็เป็นคนที่มืดมนเป็นโอตาคุในวัยเรียนต่อไปก็ไปทำงานในบริษัทที่เฮงซวยนะครับใช้แรงงานทาสเป็นบริษัทนรกตอนก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาก็คิดถึงนางเอกมันก็เลยทำให้เขาย้อนเวลากลับมาเหมือนได้ชีวิตที่สองมาเขาก็เลยพยายามแก้ไขซึ่งในเรื่องนี้เขาพยายามแก้ไขตัวเองทำชีวิตในเรียนให้สนุกตั้งใจเรียนเพื่อที่จะมีอนาคต
เขารู้ถึงชะตากรรมที่เลวร้ายของนางเอกจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือช่วยให้นางเอกมีความสุขมีความกล้าหาญและมีความสุขในวัยเรียนก่อนที่จะรู้สึกตัวว่าจริงๆแล้วเขารักนางเอกก็เลยพยายามอยากที่จะเป็นผู้ชายที่คู่ควรกับเธอ
อันนี้เนี่ยคือเรื่องราวของพระเอกนะบุคลิกของนางเอกต้องบอกก่อนนะครับตัวของนางเอกใช่ไหมเธอเป็นสาวใสซื่อบริสุทธิ์นะครับไม่เคยคิดร้ายใครไม่รู้จักความรักแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนคิดร้ายกับเธอเธอไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงไม่พอใจเธอ
เธอที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ทนแรงกดดันไม่ไหวจนสุดท้ายต้องฆ่าตัวตาย
อันนี้เป็นอนาคตที่เกิดขึ้นซึ่งพระเอกก็ต้องพยายามจะแก้ไขตรงนี้พยายามที่จะทำให้นางเอกมีชีวิตสดใสมีความสุขเขาไปช่วยนางเอกก็บอกเหตุผลที่ทุกคนไม่พอใจนางเอกทำให้นางเอกรับรู้ว่าจริงๆแล้วนะการที่ทุกคนไม่พอใจเธอมันไม่ใช่ความผิดของนางเอกแต่ว่าเป็นความผิดของทุกคนที่มาอิจฉาเป็นความผิดของทุกคนที่ริษยาเธอพูดง่ายๆตรงนี้พระเอกก็พยายามเพิ่มความมั่นใจให้กับนางเอก
เนื้อเรื่องมันเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงของตัวพระเอกที่ช่วยเปลี่ยนแปลงตัวนางเอกเพื่อช่วยเหลือเธอ
ถึงทั้งที่จริงๆนะพระเอกเนี่ยเป็นคนที่ทำนะครับคือเขาต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะช่วยเหลือนางเอกเพื่อที่จะเคียงคู่กับนางเอกมันเป็นสิ่งที่พระเอกเปลี่ยนแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของพระเอกเนี่ยมันไปกระตุ้นทำให้นางเอกเปลี่ยนแปลงด้วยเพราะนางเอกเห็นพระเอกนะครับว่าเออพระเอกเปลี่ยนแปลงจากคนที่ไม่สุงสิงกับใครจากคนที่ไม่มีความกล้ากลายเป็นคนที่กล้าทำทุกสิ่งทุกอย่าง
โดยที่นางเอกไม่รู้ว่าการที่พระเอกทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนางเอกเนี่ยเป็นเพราะเขารักเธอ
เพียงแต่ว่าพระเอกก็เคยบอกใช่ไหมการที่เขาเสนอตัวในการทำกิจกรรมช่วงเทศกาลงานโรงเรียนใช่ไหมเพราะว่านางเอกเนี่ยอยากมีกิจกรรมงานโรงเรียนที่มีความสนุกใช่ไหมเขาก็เลยเสนอตัวซึ่งตรงนี้ก็ทำให้นางเอกประทับใจแน่นอนว่าตรงนี้มันจะก่อเกิดความรู้สึกให้กับนางเอกโดยที่นางเอกเนี่ยเริ่มชอบพระเอกโดยไม่รู้ตัวต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนางเอกนะจะไม่รู้สึกตรงนี้เลยนะในช่วงแรกเพราะเธออยากจะไม่มีความรักจนกระทั่งเสียชีวิตตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นจากการที่พระเอกเปลี่ยนแปลงตัวเองมันเลยทำให้สนิทสนมกับนางเอกนางเอกเลยค่อยๆเริ่มรู้สึกความรักขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่ามันยังไม่ชัดเจนเธอยังไม่รู้ว่าคืออะไร แค่รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยใจเต้นแรงอ่ะประมาณนี้แค่รู้สึกนะแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นความรักมันก็เป็นอุปสรรคที่พระเอกต้องก้าวข้ามเหมือนกันแล้วตรงนี้มันก็เลยทำให้ตัวนางเอกเปลี่ยนแปลงด้วยเพราะนางเอกเห็นพระเอกเปลี่ยนแปลงเห็นเขาใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานเธอเลยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างจากที่ไม่กล้าทำตัวโดดเด่นไม่กล้าเสนอหน้าไม่กล้าเสนอตัวทำอะไรเธอก็เลยทำโดยไม่แคร์ไม่สนใจอะไรนะครับเพราะเธอมีความรู้สึกว่าเธอก็จะสนุกไปกับมันอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้เธอกล้าทำทุกอย่างมากขึ้นนะแน่นอนว่าก็คือการกล้าทีนี้มันก็หมายถึงว่าการเสนอตัวช่วยงานตรงนู้นตรงงานตรงนี้แม่ทำกิจกรรมตรงนี้แม่เพื่อความสนุกสนานของกิจกรรมงานโรงเรียน ตรงนี้มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกนะครับพัฒนาขึ้นแน่นอนว่าถึงแม้ว่าเราจะลุ้นๆอยู่นะครับว่าให้ทั้งคู่คู่กันตอนนี้พระเอกนะจากที่คิดว่านางเอกเนี่ยเป็นไอดอลที่ปลื้มใช่ไหมก็จะพัฒนารู้แล้วว่าเออเขาหลงรักนางเอก ในเวลาเดียวกันนางเอกเนี่ยคิดว่าพระเอกเป็นเพื่อนนะครับก็กลายเป็นเพื่อนสนิทยังไม่รู้ตัวว่ารักมันก็เลยทำให้เวลาอ่านเรื่องนี้เราก็ต้องลุ้นนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยมันจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นไหนจะมีจุดหักเหอะไรหรือเปล่าในเล่มต่อๆไปเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่ามันต้องมีอุปสรรคเข้ามาให้แม่มันจะถึงทำให้เรื่องนี้มันดำเนินต่อไปได้ ซึ่งในเล่มหนึ่งนะครับผมมันเป็นเรื่องราวของพระเอกเพิ่งจะรู้สึกตัวว่าเขารักนางเอกในขณะที่นางเอกเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเธอรู้สึกแปลกๆกับเพื่อนสนิทละกันมันยังเป็นความรู้สึกที่เริ่มพัฒนาขึ้นนะครับผม มันเลยทำให้เรื่องนี้เวลาอ่านที่มันก็อ่านไปเรื่อยนะครับสนุกสนุกนะครับอ่านเพลินๆนะครับแรงที่ผมให้นะต้องบอกก่อนนะครับว่าผมให้แรงมีบวกนะครับผมสำหรับเรื่องแผนกอบกู้ชีวิตวัยรุ่นของนายมืดมนยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผม สวัสดีครับสำหรับเรื่องแผนกอบกู้ชีวิตของนายมืดมนนะถ้าเกิดใครอยากได้นิยาย light novel อ่านสนุกสนุกสบายๆนะครับผมเรื่องราวของพระเอกที่ย้อนเวลากลับมาแก้ไขความผิดพลาดในอดีตจากคนที่เป็นโอตาคุเนี่ยพยายามทำตัวให้กลายเป็นคนธรรมดานะครับกลายเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ขึ้น แล้วก็หลงรักนางเอกก็อยากจะทำให้นางเอกรักเขา
อันนี้เป็นความรู้สึกของพระเอก
แน่นอนว่าเขาต้องการจะช่วยชีวิตนางเอกด้วยชีวิตของนางเอกที่มีการพลิกผันขึ้นจนกระทั่งฆ่าตัวตายเนี่ยเขาก็พยายามจะช่วยเหลือเวลาอ่านเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เราลุ้นนะครับว่าความสัมพันธ์ของคู่มันจะพัฒนาไปถึงขั้นไหนเรื่องนี้มันจะออกมาแนวแนวคืนใสๆนิดนึงนะครับเพราะนางเอกเป็นพวก innocent นะครับผมมันก็เลยอ่านได้เรื่อยนะครับผมแน่นอนว่าใครหวังฉาก service นะครับเล่มหนึ่งไม่มีนะบอกก่อนนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ